เรือดำน้ำ HTMS Wirun ปี สองพันยี่สิบห้า คือหนึ่งในสัญลักษณ์แห่งยุคใหม่ของกองทัพเรือไทยที่สะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงด้านยุทธศาสตร์ การเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันประเทศ และการเสริมสร้างศักยภาพทางทะเลให้ทัดเทียมกับประเทศมหาอำนาจในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงสุดการออกแบบทันสมัยและระบบอาวุธที่ล้ำหน้า HTMS Wirun ได้กลายเป็นหัวใจหลักขององค์การยกระดับยุทธศาสตร์ทางทะเลของประเทศไทยในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด HTMS Wirun เป็นเรือดำน้ำดีเซลไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่พัฒนาขึ้นโดยการร่วมมือระหว่างกองทัพเรือไทยและผู้ผลิตเทคโนโลยีชั้นนำระดับโลก โดยออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การปฏิบัติภารกิจในทะเลอันดามันและอ่าวไทยได้อย่างครอบคลุม ไม่ว่าจะเป็นภารกิจลาดตระเวนการโจมตีเป้าหมายทางน้ำการต่อต้านเรือดำน้ำของฝ่ายตรงข้าม หรือแม้แต่ภารกิจด้านข่าวกรองและการรบอิเล็กทรอนิกส์ ระบบนำทางและเรดาร์ของ HTMS Wirun เป็นระบบที่ผสมผสานระหว่างการควบคุมดิจิทัลและการประมวลผล เอ ไอ ทำให้สามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉินและภัยคุกคามที่ซับซ้อนได้อย่างแม่นยำและทันท่วงที จุดเด่นของ HTMS Wirun คือการติดตั้งระบบขับเคลื่อนแบบ เอ ไอ พี หรือ Air Independent Propulsion ซึ่งทำให้เรือสามารถดำอยู่ใต้น้ำได้เป็นเวลาหลายวันโดยไม่ต้องลอยขึ้นสู่ผิวน้ำ ระบบนี้ช่วยลดโอกาสที่เรือจะถูกตรวจจับโดยศัตรู และยังเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติภารกิจในเชิงลึกอีกด้วย นอกจากนี้ HTMS Wirun ยังมีโครงสร้างที่ถูกออกแบบมาให้มีเสียงรบกวนต่ำมาก ซึ่งช่วยลดการตรวจจับด้วยโซนาร์จากเรือของฝ่ายตรงข้ามได้อย่างมีประสิทธิภาพ เรือดำน้ำลำนี้มีขนาดความยาวประมาณ เจ็ดสิบ เมตร ความกว้าง แปด เมตร และระวางขับน้ำเมื่อดำอยู่ใต้น้ำประมาณ สองพันแปดร้อย ตัน สามารถบรรทุกลูกเรือได้มากกว่า สี่สิบ นายพร้อมพื้นที่สำหรับอุปกรณ์ทางทหารและระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ อย่างครบครันในส่วนของระบบอาวุธ HTMS Wirun ได้รับการติดตั้งตอร์ปิโดนำวิถีรุ่นล่าสุดที่มีพิสัยยิงไกลกว่า ห้าสิบ กิโลเมตร พร้อมทั้งสามารถติดตั้งขีปนาวุธต่อต้านเรือผิวน้ำ รวมถึงทุ่นระเบิดสำหรับปฏิบัติการใต้ทะเลได้อีกด้วยสิ่งเหล่านี้ทำให้วิรุณกลายเป็นเรือดำน้ำที่มีอำนาจการยิงสูงมากเมื่อเทียบกับเรือดำน้ำอื่นๆในภูมิภาค ระบบสื่อสารบน HTMS Wirun ยังถูกพัฒนาให้สามารถเชื่อมต่อกับระบบควบคุมบัญชาการของกองทัพเรือแบบเรียลไทม์ ทำให้สามารถรับคำสั่งปรับเปลี่ยนยุทธวิธีและรายงานสถานการณ์ได้ทันทีจากใต้ทะเล ไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่ห่างไกลเพียงใด ระบบนี้ยังสามารถถ่ายโอนข้อมูลกับหน่วยรบทางเรือ ทางอากาศและฐานบัญชาการบนบกได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ในแง่ของความปลอดภัยลูกเรือที่ปฏิบัติงานบน HTMS Wirun ได้รับการฝึกฝนมาอย่างเข้มข้นทั้งในด้านการเอาตัวรอดการปฏิบัติงานในสภาวะกดดันและการรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉิน ตัวเรือเองมีระบบดับเพลิงอัตโนมัติ ระบบกรองอากาศที่สามารถรีไซเคิลอากาศภายในเรือได้ต่อเนื่อง และมีห้องหลบภัยในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินทางเทคนิค หนึ่งในนวัตกรรมที่โดดเด่นที่สุดของ HTMS Wirun คือการใช้ระบบ เอ ไอ วิเคราะห์ความเคลื่อนไหวของศัตรู และประมวลผลแผนการโจมตีหรือหลบหลีกโดยอัตโนมัติ ตัวอย่างเช่นเมื่อเรือดำน้ำตรวจจับเรือของศัตรู ระบบจะวิเคราะห์ข้อมูลจากโซนาร์กล้องตรวจการและข้อมูลจากดาวเทียมแล้วเสนอแผนปฏิบัติการให้กับผู้บังคับบัญชา ซึ่งสามารถเลือกอนุมัติหรือปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์จริง ถือเป็นการผสานเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์กับยุทธศาสตร์ทางทหารอย่างแท้จริง HTMS Wirun ยังถือเป็นเครื่องมือทางการทูตในยุคใหม่ โดยในภารกิจร่วมมือระหว่างประเทศ เรือดำน้ำลำนี้สามารถเดินทางไกลไปร่วมซ้อมรบกับมิตรประเทศ หรือเข้าร่วมภารกิจสันติภาพในภูมิภาคได้อย่างมีประสิทธิภาพ การมีเรือดำน้ำที่ทันสมัยเช่นนี้ช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้กับพันธมิตรทางทหาร และส่งเสริมภาพลักษณ์ของกองทัพไทยในเวทีระหว่างประเทศ แม้ว่า HTMS Wirun จะเป็นอาวุธที่ทรงพลังแต่สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือการพัฒนาองค์ความรู้และบุคลากรของกองทัพเรือให้สามารถปฏิบัติงานร่วมกับเทคโนโลยีล้ำสมัยได้อย่างมีประสิทธิภาพ นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมรัฐบาลไทยและกองทัพเรือจึงให้ความสำคัญกับการฝึกอบรม ส่งเจ้าหน้าที่ไปเรียนรู้จากประเทศพันธมิตร และร่วมมือกับสถาบันเทคโนโลยีชั้นนำเพื่อพัฒนานักวิจัย วิศวกร และทหารที่มีความเชี่ยวชาญในการใช้เทคโนโลยีใต้ทะเล ในอนาคต HTMS Wirun ยังเป็นพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาโครงการเรือดำน้ำรุ่นใหม่ของไทย โดยอาจมีการต่อยอดไปสู่การผลิตในประเทศแบบสมบูรณ์ ทั้งในด้านการออกแบบการสร้างตัวเรือ ไปจนถึงการพัฒนาอุปกรณ์ภายใน ซึ่งจะทำให้ไทยมีความสามารถในการผลิตเรือดำน้ำด้วยตนเองอย่างยั่งยืน อีกทั้งยังสามารถถ่ายทอดองค์ความรู้สู่ภาคอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยให้เติบโตไปพร้อมกัน นอกจากนี้ HTMS Wirun ยังมีบทบาทสำคัญในการปกป้องทรัพยากรทางทะเลของไทย โดยเฉพาะในเขตเศรษฐกิจจำเพาะที่มีการสำรวจและผลิตพลังงานในทะเลอย่างต่อเนื่อง เรือดำน้ำสามารถลาดตระเวนโดยไม่ถูกตรวจจับ และสามารถส่งข้อมูลความเคลื่อนไหวที่น่าสงสัยไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้อย่างแม่นยำ ซึ่งช่วยป้องกันการลักลอบทำประมงผิดกฎหมาย การละเมิดอธิปไตยและการคุกคามด้านความมั่นคงในพื้นที่ทางทะเล ในภาพรวม HTMS Wirun ปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรือดำน้ำหนึ่งลำในกองเรือของกองทัพไทยเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ขององค์การเปลี่ยนผ่านไปสู่ยุคใหม่ขององค์การป้องกันประเทศ การบูรณาการเทคโนโลยีขั้นสูงกับยุทธศาสตร์ทางทหาร และการสร้างความมั่นคงในภูมิภาคอย่างมีวิสัยทัศน์ ด้วยพลังแห่งเทคโนโลยีแอร์ละมันสมองของคนไทย เรือดำน้ำลำนี้จะไม่เพียงป้องกันประเทศชาติในยามสงบและยามศึกเท่านั้น แต่ยังเป็นรากฐานของอนาคตที่มั่นคงทางทะเลของประเทศไทยในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างแท้จริง